ตู้ออกมาทำไม
เออ มึงกล้าทำกล้ารับหน่อย
อ่ารถตู้ออกมาเพื่อ
อ่า
กูก็ไม่รู้
เออเอามาไงวะเออออกมาทำไมวะ
มันกระจอก ออกรถเก๋งน่ะมันกระจอก
เออ เออ
ต้องออกรถตู้
ออกมาทำไมวะ
ไม่รู้ว่าออกมาทำไม
โอ้ท้าเบิร์ดสุคนตัวเนี่ย
เอาเออเอาดิกล้าฟาดเปล่า ไม่กล้าฟาดอย่าทาย
อ่า อ่าอะอะไรมันจะเกิดก็ให้มันเกิดไป เอาแป้งมาอีก
เอาเติมแป้งเติมแป้ง
ช่างพงร้องไห้ทำไมล่ะน้ำตา
บอกมึงแล้วมึงอย่าให้ช่างพงขึ้น กูห้ามไม่ฟังด้วยนะ เออ
อะ
เออ กูบอก
มึงอย่ามุดแต่ในรู
เออ กูบอกมึงแล้วกูเตือนมึงแล้ว
มึงเก่งจริง มึงออกมาหากูอยู่ตรงนี้
ใคร
ไอ้หนักอะไรไหม มึงมากินหมู
เอ็ม
อ่า
ตั้งวงเมาหมู
อ่า มึงมากินหมู
แต่เอ็มเอาหมูเลยแต่เอ็มเอาหมูเลยมาวะ
อ่า
สามชั้นพี่สามชั้น
ฮะ แต่เอ็มมันเอาหมูเลยมาเนี่ย โอ
ใส่เมาสามสั้น
้ย
เข้าใจบ่
แป้งเข้าปากเลย
หนูมันไม่มันน่ะ ต้องมากินหมู หนูกับหมูนะครับ อ่าไอ้น่าก็ลอยหมอยมึงฟังไว้
มันบอกว่าหมูมีราคา
หมูไม่มีราคาเหรอ โอ้โห มีสิไม่มีไม่มีราคาเขาจะขายเหรอ
เออ
รับรองราคา
กูบอกแล้วอย่าให้ช่างพงขึ้นกูพูดแล้วไงไม่ฟังไง
อะไรพี่ก็กำลังจะพูดอยู่
กูเตือนมึงแล้ว กูเตือนมึงแล้วว่าอย่าให้ช่างพงขึ้น
พี่ขาด พี่ขาด
มึงไม่ฟังกูไง
นะ
เนี่ยเนี่ยเนี่ยเป็นยังไงเนี่ยเป็นยังไงเดือดร้อนหมดเลยห้าคนเนี่ยเดือดร้อนหมดเลย
ลืมคำพูดเลยอะ
บอกมึงแล้วไงว่าให้เอาขึ้น
พี่อย่าสวนพี่เวลาผมพูดอะผมลืมคำพูดนะ
โดน
เออ
พ่อใส่ละปะนี่
ไปไหนแล้วเราเนี่ย
ไม่รู้เหมือนกัน
หมูหมูหมู
โอ้หมูนะเขาซื้อมาพันสองพันนะหนูมึงน่ะ ราคาเท่าไหร่กูอยากซื้อมาย่างบ้าง
เป่าแป้ง
มันจะอร่อยกว่าหมูไหม
แป้งมันติดคอนะเป็นก้อนๆเลยเขี่ยไม่ออก
ก็เข้าเหมือนกันเนาะ
พูดไปพูดมากูเตือนมึงแล้วไง มึงไม่ฟังอ่ะกูพูดกับมึงมึงไม่ฟัง
นี่ครับบรรยากาศ
เออ มึงถามที่ว่ามึงพูดแต่คำเดิมๆ มึงไปหามุกใหม่มามั่ง
นะ
เออกล้าทำกันเครื่องอยู่ไหนเครื่องเครื่อง
เอาเอาเอาอีกเหรอ
กัปตันอยู่ไหนวะ เครื่องวัยรุ่นเลยครับ เออ
นี่
อู้แปดร้อยฟ้าเลยเนี่ย
เออ
ก็ทำก็รับหน่อย
นะ
เอาเทสแต่ไม่มีอะไรข้างในไม่มีอะไรเลย
พูดอะไรไว้นะเขารู้กันหมดแล้ว
เออ
เข้าใจไหมหูน่ะ
เออ
ได้ยินบ่หูนะ
เดือดร้อน เออ เดือดร้อนกูด้วยตอนเนี้ยเนี่ยเดือดร้อนหมดเลย
ร้อนหมดเลย
เออ
ให้ในแต่อิ่มก่อนแล้วก็ลูกออกก่อน
มึงเป็นอย่างนี้ไง มึงไม่ฟังเขาไง มึงดื้อไง
อืม
มึงชอบดื้ออะ
อย่าดื้อ
อืม
นะ อย่าให้ไปถึง
ที่ไหน
ไม่รู้เหมือนกัน
ไม่รู้เหมือนกัน
นะครับ
เวลามึงเดือดร้อนอ่ะใครช่วยมึง
อ่า
ไฟไหม้ใครช่วยมึงดับ ไอ้สัตว์ดับคนเดียวเป็นไงล่ะ
อ่า เหนื่อยไหม
จุดเองดับเองนักเลงพอบอกแล้วอย่าไปจุด
อืมเมาหมู
นี่นะฮะฮะเออ จุดเองดับเองนักเลงพอครับผมกูบอกแล้วมึงอย่าไปจุดเวลามึงมันเผามามันลามมันดับไม่ทัน ใครช่วยมึงล่ะทีเนี้ย
เอาแป้งอีกไหม
พอแล้วครับพอแล้ว
พอแล้ว
มึงเห็นไหมกูเดือดร้อนไปด้วยมึงเห็นไหมเนี่ยกูบอกแล้วมึงให้ช่างพงขึ้นเนี่ยมึงเข้าใจไหมเดือดร้อนไปด้วยเนี่ย ทั้งหมู่คณะไอ้เนี่ย
อันนี้ก็ด้วยใช่ไหม
ดูเนี่ย
ใครใครด้วยใครด้วย
อยู่ในไหมหนาวไหม
โอ้ย
ไปกระเดือดร้อนคือกัน ไปโอ้โหเรื่องอย่างเลยบ่หนามาย่างมา
ใน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
นี่เลย
ในก็สายฟาดด้วย
เดี๋ยวเดี๋ยวไม่ได้แล้ว
พรุ่งนี้โดนห้อยพรุ่งนี้ห้อยกูอะตะลิงนะ เชือกขาด ห้อยเอาตะลิงมาห้อย
หมูทั้งนั้น
หมูทั้ง
อย่าห้อยคนเดียวนะ
เออ
ถ้าอยากจะห้อยนะ
เออ
นับดูใครทาแป้งด้วยใครทาแป้งบ้าง
อีกคน เออ
ห้อยให้มันหมด
มึงเลยสองมาตรฐานมึงต้องให้ทุกคนกล้าทำกล้ารับหน่อย อยู่ไหนวะ อยู่นู่นกล้าทำกล้ารับหน่อยทั้งนี้ หัวข้อมีนะครับ หัวข้อแรง แต่เนื้อในมีอะไรครับ แต่คนดูดันเยอะทั้งนั้นน่ะ เอ้ยแก้วแก้วแก้วดำลง
อ่ะ
วันที่เจ็ดมานะรู้เดี๋ยวไม่มาวันที่เจ็ดไม่มาเนี่ย ถอดรุ่นแจออกเลยนะดำรง FC ลุงพลน่ะ
มาไหนพี่
มางาน meeting อ่ะไม่รู้เขามีงานนะ
อ้าวเหรอโคโยตี้เหรอ
เอา
วันที่เจ็ดนี่ไงเมษาเนี่ย
เจ้าไปอยู่ใส่มานี่
โอ
ไปอยู่ใส่มานี่
้
คอยอยู่ในรู
ออกมาได้แล้วออกมาได้แล้ว
วันที่เจ็ดก็มี meeting ไง
คอยบ่ฮู
meeting ไง
มีติ้ง
F F อ่าแฟนคลับ
คอยอยู่ที่
แฟนคลับเอออะไรวะ
มีแต่พิตตี้
แฟนคลับ FC ลุงพล
โอ้
เออ
มีมีมีแต่พิ่ตตี้
อา
วันที่เจ็ดเจอกัน
เด้อ
เจอกันเนาะ
อ่า FC ใครไม่มาถือว่าพลาด ฟรีตลอดงาน
ฮะ
นะ
ฟรีเหรอพี่
ฟรี
ฟรีก็ฟรีครับผม
มึงไม่ได้จ่ายอะใครจ่ายทุกคนจ่ายอยู่ข้างหลังนู่นฟรีที่เออ
อ่า
บอสลั่นแล้ว บอสลั่นแล้ว
อ่าฟรีนะครับ
บอสบอสบอสแล้วยูทูบเบอร์ล่ะ
เออ
มีพิตตี้พร้อมเด้อมีพิต
ฟรีตลอดงาน
ยูทูบเบอร์
ตี้พร้อม
ฟรีหมด
ดีหมด
วันที่เจ็ดเจอกัน
เออเจอกัน
มันไม่ดิ้นเหรอพี่
มันดิ้นแน่คืนนี้นะมันดิ้นดิ้นเรื่องนี้แหละ
ดิ้นเนาะ ดิ้นตอนนี้
ดิ้นเรื่องวันที่เจ็ดนี่แหละ เดี๋ยวรอดูเลยคืนนี้มันดิ้นแน่นอน
ดิ้นเนาะ
อืมอืม
บอกแล้วมึงให้ช่างมึงยังให้ช่างพงขึ้น มึงรู้ไหมขึ้นนะกูเดือดร้อนไปด้วย มึงรู้ไหมเนี่ย วันนี้กูก็สั่งไม่ฟาดนะมึงเห็นไหมเนี่ย
ไม่ทันแล้วพี่
ไม่ทันแล้ว
ไม่ทัน
ไม่ทันแล้ว
เออ
ไม่ทันเลย
แป้งเข้าคอกูเนี่ยมึงเห็นไหม
อ่า
นั่งเนาะ
ติดคอไม่หายอะ
เมื่อย
โอ้โหทำ
ไม่หลบแขนแอนไงหลบก็ไม่รู้หลบนะหลบขยับเอากัน
เขาไปถึงไหนแล้วนะเขาไปฮอดใสแล้ว
เอาพ่อฟังแอดไนฟาดเบิ่งเพิ่นทาแป้งแล้วเพิ่นบ่ทัน
เข้าใจบ่ เอา
เอาไอ้นายจัก
ได้ฟาด
ไอ้ไหน
ยกดู
อ่ะแอดไนมา
จะยกแน่
ไฟกระสิพาดบ่
เออ
พลาดเลย
ไปกันสิฟาดบ่ว่าสั่น
สักยกเนี่ย
เอามาถ่ายให้ถ่ายให้เอา
เอาจักยกแนว
เอาไทยไหมซะ เออ เดี๋ยวมันบ่ถึงหูเขา
เดี๋ยวใจดี
นี่สวัสดีค่ะ
เอา
วันทูชี
มันทูที่
ยกที่หนึ่ง
โมเมนต์โควิดโมเมนต์โควิดส่อมคอเออ
เนาะ
ไม่มีหยังดอกสำหรับผมนะครับ
เอาไปอีกนิดไหม
โอ้ยพอแล้วละ อย่าเฮ็ดให้สร้างพงขึ้น
อ่า
เพราะอย่าง
มันเดือดร้อนข่อย
อ้าว
แป้งเขาคอพี่น้องเอ้ย
เอา
กำลังว่าสิมันลอยกินหมู
มันทาไปได้ยังไงทุกวันทุกวันวะ
เออ
เออ
มดแป้งไปเป็นโลอืมงงอยู่คือกัน
แมน
ถ้าไปได้จังได
อืม
สู้มือสู้เว้น
เออ
เออ แต่ว่ามันท่าได้ เพราะว่าหยังเพราะ
เพราะว่าอย่าง
มันเมาหมู
เมาเมาเมานะ
ฮะ
เมาเมาหมู
เมาหมู เมาหมู
เออ
อันน่าสิเมาสร้างมั้งมาสร้างเมาเสือ
เมาวัว เนี่ยเขาสร้างฟาร์มดีกันนะมึงไม่เคยสร้างฟาร์มดี
อืม
สร้างแต่เรื่องอะไรก็ไม่รู้
อืม
ได้ยินบอกหูอ่ะอ่ะมานะเปลี่ยนทางเลยเขาทางเลยรอเวลานี้มานานรอเปลี่ยนกะมานานแล้วเออรอเปลี่ยนกะมานานแล้ว
อ้าว
หันกล่องอย่างไว้เลยมากเลย
เออ เอาสร้างความดีกันนะมึงอย่าไปดิ้นนะคืนเนี้ยเดี๋ยวคืนนี้แหละเขาจะรอดูมึงว่ามึงจะดิ้นเรื่องอะไรนะเปลี่ยนมุกใหม่มั่งเล่นแต่มุกเดิมๆมันน่าเบื่อ.